สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่สามเจ็ดสี่แล้วนะครับมีพระสวยๆยี่สิบสองรายการมานำเสนอนะครับยี่สิบรายการก็องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษนะครับยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสองนะองค์ละสามร้อยบาทนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับปึ้งเข้าไป นี่นะครับแอดไลน์เบอร์โทรนะครับไลน์ชื่อหมูนะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่ง ลูกค้าทุกคนนะครับถ้าเกิดว่า <coughs> ทานโทษครับ ถ้าเกิดว่าจ่ายตังมาแล้วผมส่งของไปแล้วของไม่ถึงหรือว่ามีปัญหาใดๆนี่ผมคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับ ค่าส่งค่าอะไรไม่เป็นไรนะครับผมดูแลตัวเองผมรับผิดชอบตัวเองนะครับบอกไว้ก่อนเลยเผื่อว่ามันมีการผิดพลาดเนาะ แล้วก็ผมส่งของบางคน ไม่ได้เล่นไลน์ผมก็ไม่รู้จะ ส่งไปยังไง แล้วบางทีผมก็ลืมส่งด้วยแต่บอกว่า ผมส่งของทุกบ่ายโมงทุกวันนะครับเพราะตอนนี้ มีส่งทุกวันนะครับไม่มีวันไหนที่ผมไม่ได้ไปส่งนะหรือว่าขายไม่ได้คือขายได้ทุกวันส่งได้ทุกวันนะครับบ่ายโมงนะครับทุกวันเลย แต่วันละกี่องค์หรือกี่กล่องแค่นั้นเอง ก็เลยบอกลูกค้าไว้นะว่าผมส่งของทุกวันนะครับบอกไว้ทุกคนเลย ถ้าวันไหนผมไลฟ์ผมส่งของทุกวันวันไหนผมไม่ได้ไลฟ์หรือว่าอะไรผมจะมาแจ้งอีกทีนะครับ แต่ถ้าเกิดมีปัญหาสูญหายแตกหักชำรุด ผม รับผิดชอบให้หมดนะครับถ้าใครจ่ายตังมาแล้วโอนตังแล้วผมคืนให้ตังเต็มจำนวนนะครับค่าส่งค่าส่งอะไรผมไม่คิดครับผมรับผิดชอบตัวผมเองนะ เอาอย่างนั้นเราจะได้สบายใจกัน เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งเลยนะของ อี พี ที่สามเจ็ดสี่นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับนี่ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ นี่นะครับ การที่หนึ่งนะครับ รายการที่สอง ก็เป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพระพิมพ์สมเด็จวัดเกศชโยนะครับนี่ เนื้อหาปึกปักเลยนะครับบางนะครับพระนี้ค่อนข้างบางนะครับ ส่วนจะเป็นถึงไหนปีอะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับนี่ แต่พระค่อนข้างสวยนะ เนื้อสวยมากเลย รายการที่สามก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาจะหยาบๆนิดนึงนะครับนี่ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับนี่ นี่เป็นรายการที่สามนะครับ รายการที่สี่ เป็นพระขุนแผนเคลือบนะครับ เป็นพระนางแขนอ่อนนะครับเป็นพระขุนแผนนะครับเคลือบเนื้อดินนะครับนี่ เนื้อดินสีขาวนะครับ เนื้อดินหรือเนื้อผงผมไม่ทราบนะครับเขาเรียกกันเป็นหลวงพ่ออั้นมัธยาตนะ มีเคลือบแฉลกนะครับรายการที่สี่นะครับ รายการที่ห้า เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผงนะครับลงบอลทองนะครับนี่ ลงทองนะครับลงทองเป็นบอลทองนะผมว่านะ หลังแบบนะครับรายการที่ห้านะครับ รายการที่หก มีเป็นเศียรนะครับ เป็น เหมือนเป็นยักษ์หรือว่าเป็นอะไรนะเขาเขามีเขี้ยวนะครับเป็นเนื้อผงนะครับลงทองนะครับนี่ เรียกอะไรผมเรียกไม่ถูกนะเป็นรายการที่หกนะครับ รายการที่เจ็ดเป็นเหมือนเครื่องรางนะเขาเรียกพลาสติกไว้นะครับเป็นเนื้อผงนะ มียันอยู่ในตารางเก้าช่องนะครับ นี่นะครับสองฝั่งเลย ผมเรียกไม่ถูกนะครับคืออะไรนะครับ ไม่รู้นะครับแต่เขาเรียกพลาสติกไว้นี้ก็ต้องเป็น เกี่ยวกับพระนี่แหละนะครับ รายการที่แปด เป็นพระขุนแผนนะครับ แต่ว่าไม่ตัดปีกลงชาติลงทอง ข้างในเป็นเนื้อผงขาวนะครับ พิมพ์ทรงคล้ายๆหลวงปู่ทิมนะครับแต่ว่าเป็นแบบนี้เลยนะ นี่ครับสีแดง รายการที่เก้า เป็นเต่านะครับเต่าตะกั่วนะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับศิลปะสวยนะแต่ไม่ทราบที่ไหนนะครับรายการที่เก้า รายการที่สิบเป็นปิดตานะครับอันนี้เป็นปิดตานะครับเนื้อใบลานนะครับ วัดกุดงงนะครับปีหนึ่งเก้านะครับ อันนี้เคยรู้มาว่าเป็นหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกออกที่ชลบุรีนะครับวัดกุดงง ปีหนึ่งเก้านะครับรายการที่สิบ รายการที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญบ้างนะครับเป็นเหรียญกระไหลทองสวยๆเลยนะครับ หันข้างอย่างนี้นะ ด้านหลังมี พระเจดีย์นะครับ ปีหนึ่งหนึ่งนะครับแต่ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะถ้ามีฉัตรเป็นอะไรอย่างนี้ก็ น่าจะเป็นพระสังฆราชอะไรสักอย่างนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบสองเป็นเหรียญสวยๆเลยนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับเป็นเหรียญทองแดงนะครับ นี่นะครับหลังมีช้างนะครับ วัดบางพระนะครับปีสี่สี่นะครับ รายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสามนะครับ เป็นเหรียญนะครับ เหรียญเจ้าสัวนะครับ ทองเหลืองนะครับ หูในตัวนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ รายการที่สิบสามนะครับนี่ สิบสาม รายการที่สิบสี่ เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพิมพ์หลวงพ่อโตวัด ตาประขาวหายของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เป็นเนื้อดินเผานะครับ อันนี้เป็นเนื้อดินเผานะครับนี่ รายการที่สิบห้า เป็นพระผมดูว่าเป็นสังฆจายนะครับแต่นั่งเหมือนหลวงพ่อเงินเลยเป็นเนื้อดินนะครับสภาพก็ มีใช้มานะครับหน้าอกกับหน้า มีรอยนิดๆนะครับที่ว่าดูเป็นสังฆจายเพราะก็มีเม็ดพระศพนะครับหลวงพ่อเงินจะไม่มีนะแต่ด้านหลังสวยอยู่นะครับเลี่ยมพลาสติกนะครับนี่ รายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบหก อันนี้น่านำเสนอมากเลยนะครับเป็นนางกวักหล่อทองเหลืองโลหะเก่านะครับ ค่อนข้างเก่านะครับพระนี้ ศิลปะดี คาดว่าเป็นสายวัดสุทัศน์นะครับเจ้าคุณศรีนะครับนี่รายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบเจ็ด เป็นรูปหล่อนะครับ หล่อทองเหลืองนะครับ ตะไบก้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็น หลวงพ่อเขียนนะครับ หลวงพ่อเขียนของพิจิตรนะครับนี่รายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบแปดอยู่ในกรอบสเตนเลสนะครับอาจจะมัวๆหน่อยแต่สภาพผ่านการใช้นะ เป็นเหรียญระฆังนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับนี่ ปีหนึ่งหกนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับผมไม่ได้แกะกรอบนะเพราะว่า ได้มาก็ไลฟ์ไปเลยนี่ รายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบเก้า เป็นพระผง ปากน้ำรุ่นสี่นะครับ สภาพพอสวยนะครับผ่านการใช้มาเหมือนกันนะครับ ด้านหลังเป็นยันนะครับรายการที่สิบเก้านะครับนี่ รายการที่ยี่สิบ เป็นพระหลวงพ่อกวยนะครับขี่สิงห์นะผมว่าหลวงพ่อกวยนะผิดถูกขออภัยนะครับ นี่นะครับเป็นสมเด็จขี่สิงห์นะครับองค์ค่อนข้างโตนิดนึง เพราะว่าด้านหลังเป็นยันแบบนี้ก็ต้องตีเป็นหลวงพ่อกวยนะครับรายการที่ยี่สิบนะครับครบยี่สิบรายการนะครับยี่สิบรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับองค์ที่ยี่สิบเอ็ด เป็นพระยอดอัฏฐารสนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับ เป็นพระกุชินเขียวนะครับ สภาพไม่สวยในนี้ผมเอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ส่วนรายการที่ยี่สิบสอง เป็นพระเนื้อดินนะครับค่อนข้างองค์ใหญ่นะครับ เนื้อหาดีนะครับ พระนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นของพิษโลกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ สามนิ้วครึ่งเลยนะครับค่อนข้างองค์ใหญ่นิดนึง หน้ากว้างก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ นิ้วกว่าๆนะครับเกินนิ้วครึ่งนะครับแต่ไม่ถึงสองนิ้วนะครับอันนี้ผมก็เอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ครบยี่สิบสองรายการนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับขอบคุณครับ